ตอนนี้ว่ามันน่ามันจะเที่ยว รอบพูดครับชุดอะไรเสียพวกนี้มาเลยก็ได้ที่ชุดรอบรอบพูด หกสิบเก้า ประมาณประมาณร้อยโตมาหกแปดนั่นว่า ไปว่าได้ โอเคงั้นตอนเดือน ไปว่าได้
ครับผม สามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบ
ร้านอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่แถวเสาชิงช้าบนถนนมหานพใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ
ชื่อชื่อร้านอะไรครับพี่
ศิริพรโภชนาครับ
เปิดนานยังครับ
อยู่ตรงนี้มาอีกสองปีครบเจ็ดสิบปีครับ
อ๋อที่ร้านนี่มาแล้วต้องสั่งนี่เมนูอะไรพี่
ร้านนี้มาหลักๆก็ต้องเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแล้วก็เป็นต้มยำเนื้อปลาไข่ปลาผัดปลาขึ้นฉ่ายผัดกระเพาะหมูเข้มฉ่าไส้พะโล้ครับ
แล้วชามละเท่าไหร่ครับพี่เอามาจานละเท่าไหร่ครับข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงเริ่มต้นที่หกสิบบาทพิเศษเจ็ดสิบจัมโบ้ไข่เต็มใบแปดสิบบาทครับต้มยำเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยแต่ว่าทานนี่มีร้อยหนึ่ง
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ๋อลืมถามเปิดกี่โมงครับพี่
เอ่อ ร้านจะเปิดทำการก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าปิดห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับยกเว้นมาแล้วปิดร้านแล้วของหมด